ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อมองเห็นสภาพห้องตำราที่เป็นอยู่เฉินเซี่ยงก็อุทานขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ หรือใครบางคนเข้ามาที่นี่ ไม่สิหากไม่มีดาบสุริยหงสบาทก็ไม่ควรเข้าถึงที่นี่ได้ เฉินเซี่ยงตื่นตัวและหันมองไปรอบๆหากมีใครบางคนบุกเข้ามาโดยไม่มีดาบสุริยหงสบาทก็สมควรเป็นบุคคลที่ทรงพลังและน่าพรั่นพรึง เจ้าไม่ต้องตื่นตระหนกที่นี่สมควรเป็นเช่นนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ฉินชวงเห็นท่าทีของเฉินเซี่ยงจึงกล่าวขึ้นพลางยื่นมือตบไหล่ หลังจากนั้นฉินชวงก็เริ่มตรวจสอบชั้นวางตำราอย่างถี่ถ้วนก่อนจะใช้ดาบสุริยหงสบาทเสียบลงอย่างช่องว่างใกล้ๆกับชั้นตำราทันใดนั้นเล่มตำราจึงประตูแสงจ้าสีม่วง เมื่อแสงจ้าเลือนหายเฉินเซี่ยงก็พบว่าบนชั้นวางอัดแน่นไปด้วยเล่มตำราเสียอย่างนั้น พับผ่าสีที่นี่เป็นบ้านผีสิงหรืออย่างไร เฉินเซี่ยงอุทานขึ้น ฉินชวงไม่เอ่ยคำใด นางง่วนอยู่กับการตรวจสอบตำราทีละเล่ม เล่มตำราไม่มีสิ่งใดเขียนเอาไว้แล้วนั่นเจ้าอ่านอะไรอยู่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นอย่างงุนงงเขาหยิบตำรามาเปิดดูแต่พบเจอกับหน้ากระดาษเปล่าและเมื่อหันมองเล่มตำราในมือฉินชวงหน้ากระดาษก็ว่างเปล่าเช่นกัน เจ้าไม่สามารถอ่านเนื้อหาของเล่มตำราได้นี่เป็นตำราที่บรรพกาลตะวันเทพเขียนถึงลูกหลานของเขาหากไม่มีสายเลือดของเขาก็ไม่สามารถอ่านเนื้อหาในตำราได้ฉินชวงกล่าว แต่ดีชั่วข้าก็สืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพมาแล้วเฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวเขาค่อนข้างอยากรู้เกี่ยวกับเนื้อหาในตำรา อย่าห่วงหากข้าค้นพบเบาะแสใดข้าจะบอกให้เจ้ารับรู้ทันทีแม้ฉินชวงจะกล่าวเช่นนั้นแต่เฉินเซี่ยงสังเกตจากสีหน้าเคร่งขรึมของนาง ก็คาดเดาว่านางค้นพบเนื้อหาสำคัญหลายอย่างแล้ว ชั้นวางตำรามีทั้งหมด4ชั้นเฉินเซี่ยงไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเหตุใดนางถึงอ่านเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วจนน่าประหลาด ในตำราเขียนว่าไงบ้าง เฉินเซี่ยงที่ยืนรอนางอ่านเนื้อหาในตำรามาได้พักใหญ่ก็อดไม่ได้ที่จะสอบถามอย่างอยากรู้เห็น ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่เป็นแค่เรื่องทั่วๆไป ฉินชวงกล่าว ต้องบอกเลยว่าเด็กอมมือยังไม่เชื่อเจ้าเลยแน่หล่ะว่ามันต้องมีเรื่องสำคัญ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงด้วยความอยากรู้เห็นที่มีมากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจไม่ใช่น้อยไม่นึกเลยว่าเจ้าคิดจะปิดบังข้าจริงๆไม่ใช่เจ้าหรอกหรือที่ปิดบังเรื่องการเข้าสู่วิหารสุริยหงสบาทกับข้าก่อน ฉินชวงโต้เถียงเสียงขุ่นๆไม่ต้องกังวลในนี้มีการระบุวิธีต้านทานเปลวเพลิงโลหิต หากจริงอย่างที่เจ้าพูดก็ถือเป็นเรื่องดีไม่น้อย ว่าแต่มันมีเบาะแสเกี่ยวกับบรรพกาลตะวันเทพหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม มีแต่ข้าไม่รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นคือที่ไหนบางทีมังกรท้าภพเซียนอาจรู้จักสถานที่นั้นหากข้าเดาไม่ผิดมันสมควรอยู่เหนือแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพฉินชวงกล่าวไปกันเถอะพวกเราต้องตามหาแผ่นข่ายพลังเพื่อใช้ต่อต้านเปลวเพลิงโลหิต ฉินชวงเดินนำเฉินเซี่ยงออกจากห้องตำราก่อนจะเดินลัดเลาะจนมาถึงโถงกลั่นสร้างแห่งวิหารสุริยหงสบาทนางค้นหาแผ่นข่ายพลังอยู่ครู่แล้วจึงนำไปใส่ในเตาหลอมขนาดใหญ่เมื่อกระตุ้นอำนาจพลังสถานพิภพแผ่นข่ายพลังก็เรืองแสงอย่างทันทีทันใด เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหกวิถีออกมาครั้นจึงกล่าวว่าขอข้าคัดลอกรูปแบบข่ายพลังก่อน กระจกเทพหกวิถีของเจ้าสามารถคัดลอกรูปแบบข่ายพลังได้อย่างนั้นหรือ ฉินชวงค่อนข้างประหลาดใจ แน่นอนกระจกเทพหกวิถีเป็นสิ่งล้ำเลิศยากจะมีสิ่งใดเปรียบเทียบได้ เฉินเซี่ยงหัวเราะอย่างหยิ่งผยองจากนั้นเขาก็ใช้กระจกเทพหกวิถีฉายแสงไปยังแผ่นข่ายพลังเสร็จสรรพจึงส่งแผ่นข่ายพลังคืนให้ฉินชวง และ เฉินเซี่ยงถามขึ้นเจ้าต้องการพักอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันหรือไม่ ไม่จำเป็นพวกเราไปตามล่าหงเฉียนยี่กันเถอะฉินชวงกล่าวแต่จะว่าไปแล้วข้าอยากจะพบกับจิตวิญญาณแท่นบูชาก่อน แท่นบูชาเขาก็คิดว่านางกับจิตวิญญาณแท่นบูชาสมควรรู้จักกันมาก่อน ทั้งสองเดินทางออกจากวิหารสุริยหงสบาทและเมื่อออกมาด้านนอกเฉินเซี่ยงก็เปิดทางผ่านมิติมาถึงด้านนอกเขตแดนผนึกประทับ ม่านพลังมีความแข็งแกร่งมากขึ้นจนน่าเหลือเชื่อ เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความประหลาดใจแต่ยังดีที่ข้าสามารถผ่านเข้าออกได้ตามต้องการ เฉินเซี่ยงใช้มือสัมผัสม่านพลังแล้วจึงปลดปล่อยกลิ่นอายพลังเข้าแทรกซึมเมื่อม่านพลังพบสัมผัสกลิ่นอายพลังของเขาได้มันก็อ่อนพลังลงก่อนจะเปิดช่องทางให้เขานำพาฉินชวงผ่านเข้าไป เมื่อเข้าถึงด้านในเฉินเซี่ยงก็พบว่าจิตวิญญาณแท่นบูชากำลังปะทุพลังเพลิงช่วยเฉินช่ายในกลั่นสร้างผลึกจากจักรดิ่นหมื่นเต๋าซึ่งมันเป็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่เฉินเซี่ยงมอบให้และด้วยหลักฐานพลังของเฉินช่ายในปัจจุบันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำการหลอมละลายมันเพียงลำพัง พับผ่าสีไม่นึกเลยว่าเจ้าจะอยู่อย่างสุขสบายมาจนถึงปัจจุบัน ฉินชวงแค่นเสียงชิงชังครั้นจึงปรีเข้าไปใช้ฝ่ามือหวดทุบแท่นบูชาตะวันเทพโบราณเกิดเป็นเสียงดัง ตายหาสาวน้อย จิตวิญญาณแท่นบูชาอุทานด้วยความตกตะลึงไม่นึกเลยว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่แต่จะว่าไปแล้วเจ้าดูเช้งวับกว่าเมื่อก่อนเสียด้วยซ้ำ ฮ่าฮ่า ฉินชวงแค่นเสียงชิงชังเจ้ามีความแข็งแกร่งมากขึ้นดูท่าว่าจะขมวบผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าไปมากมายเลยสิท่า ข้าประสบความทุกข์ตรมเป็นเวลานานแน่นอนว่าข้าจะต้องพัฒนาความแข็งแกร่งเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวแล้วจึงหันมากล่าวกับเฉินเซี่ยงปนน้ำเสียงหัวเราะว่าเฉินเซี่ยงเป็นมาอย่างไรเจ้ากับสาวน้อยถึงร่วมเดินทางมาด้วยกันได้ เป็นนางที่ตามตื้อข้าฮ่าฮ่าช่วยไม่ได้ใครใช้ให้ดาบสุริยหงสบาทตกอยู่ในครอบครองของข้ากันเล่าเฉินเซี่ยงหัวเราะเบิกบานแต่เมื่อหันไปพบสายตาอำมหิตของฉินชวงเขาก็ชะงักสีหน้าและไม่กล้าแม้แต่จะแส่แย้ยิ้ม เจ้าจะต้องปกป้องเขตแดนผนึกประทับเอาไว้ให้ได้เนื่องจากผู้เชี่ยวชาญจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าอาจต้องการบุกรุกเข้ามาที่นี่ฉินชวงกล่าวไปยังจิตวิญญาณแท่นบูชาหากท่านปู่ทวดรู้ว่าเจ้าปล่อยให้พงไพรตะวันเทพถูกบุกรุกรับรองว่าเขาจะไม่ปล่อยเจ้าเอาไว้ มีข้าอยู่ทั้งคนย่อมไม่มีหน้าไหนๆบุกเข้ามาในพงไพรตะวันเทพได้จิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวอย่างมั่นใจ พวกเราไปกันเถอะได้เวลาตามล่าไอ้บัดซบหงเฉียนยี่ฉินชวงกล่าวเมื่อเห็นว่าจิตวิญญาณแท่นบูชามีความมั่นใจนางก็รู้สึกสบายใจ พวกเจ้ากำลังตามล่าหงเฉียนยี่อย่างนั้นหรือ ก่อนหน้านี้มันมาที่นี่และพยายามบุกทะลวงเข้ามาแต่มันทำไม่สำเร็จจิตวิญญาณแท่นบูชากล่าวจริงสิข้าต้องการให้สกุลไปแห่งตระกูลบรรพการดับสวรรค์ย้ายมาตั้งรกรากที่นี่พวกเขามีความสนิทสนมกับเฉินเซี่ยงอีกทั้งยังเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพพวกเขาได้รับสืบทอดวิถีดาบแห่งบรรพการตะวันเทพก็ควรค่าแก่การสนับสนุนและให้คำชี้แนะ เรื่องนี้แล้วแต่เจ้าจะตัดสินใจ ฉินชวงกล่าวสั้นๆนางให้การยอมรับในตัวสมาชิกสกุลไปแห่งตระกูลบรรพการดาบสวรรค์เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะไปเสวียหลานผู้สืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพ นอกจากนี้นางยังรู้สึกคุ้นเคยกับไปเสวียหลานอย่างไม่รู้สาเหตุ หลังจากพูดคุยกับจิตวิญญาณแท่นบูชาเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงและฉินชวงจึงเดินทางไปยังคฤหาสน์สกุลไปทันที เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงกลับมาไปซีหมิงและไปเสวียหลานก็รู้สึกยินดีอย่างที่สุดเพราะเฉินเซี่ยงยังคงปลอดภัยมิหนำซ้ำยังมีความแข็งแกร่งมากขึ้น หงเฉียนยี่มาอาละวาดที่นี่บ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม ไม่เลยอย่าลืมว่ามันติดอยู่ในเงื่อนไขพันธสัญญาโลหิตกับท่านแต่หลังจากครบกำหนด1 ปีมันจะมาที่นี่อย่างแน่นอนไปซีหมิงกล่าว แล้วเชื้อสายตะวันเทพตระกูลอื่นๆเคลื่อนไหวบ้างหรือไม่ ฉินชวงถามขึ้น ไปซีหมิงและไปเสวียหลานเห็นเฉินเซี่ยงเดินทางมากับฉินชวงก็คาดเดาได้ว่าทั้งสองมีความสนิทสนมกันดีแล้วและครั้งล่าสุดพวกเขาเห็นว่าเฉินเซี่ยงโยนดาบสุริยหงสบาทให้นางใช้ในการต่อสู้อันดุเดือดหน้าคฤหาสน์สกุลไป มีแต่พวกมันถูกพวกเราขับไล่ออกไปไปซีหมิงกล่าวปัจจุบันเขามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเนื่องจากเขาสืบทอดสายเลือดดาบสุริยเทพด้วยเม็ดยาของเฉินเซี่ยง ไม่ว่าอย่างไรหงเฉียนยี่จะต้องบุกมาที่นี่วันยังค่ำหรือท่านจะรอกำจัดมันอยู่ที่นี่ ไปซีหมิงกล่าว ไม่จำเป็นพวกเราจะบุกไปหามันที่ราชสกุลสวรรค์บรรพการปัจจุบันมันสมควรอยู่ที่นั่นเฉินเซี่ยงกล่าวเสวียหลานท่านไม่ต้องไปกับพวกเราเพียงอยู่ที่นี่เพื่อรอฟังข่าวก็พอแล้ว การบุกไปที่ราชสกุลสวรรค์บรรพกาลเพื่อฆ่าหงเฉียนยี่สิ่งนี้ทำให้ไปเสวียหมิงและไปเสวียหลานประหลาดใจไม่น้อย แบบนั้นจะไม่อันตรายต่อพวกท่านหรอกหรือ ไปเสวียหลานกล่าวถามนางรู้ดีว่าราชสกุลสวรรค์บรรพกาลมีความแข็งแกร่งมากแต่เฉินเซี่ยงกับฉินชวงจะบุกเข้าไปเพียงสองคนเสียอย่างนั้น ไม่ใช่ปัญหา เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพวกเราขอตัวก่อน แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงและฉินชวงค่อนข้างเร่งด่วนเนื่องจากแผนการต่อไปของทั้งสองคือการกลับไปที่ทะเลเพลิงโลหิตเพื่อค้นหาศิลาเซียนวิถีรังสรรค์ ทันทีเดินออกจากคฤหสกุลไปเฉินเซี่ยงก็ได้นำพาฉินชวงเปิดทางผ่านมิติอย่างต่อเนื่องก่อนจะมาถึงเมืองอันเป็นที่ตั้งพระราชวังสวรรค์บรรพกาล พระราชวังสวรรค์บรรพกาลมีมาตรการป้องกันอย่างแน่นหนาโดยที่มีมหาข่ายพลังซ้อนทับหลายชั้นซึ่งความแข็งแกร่งของม่านพลังแต่ละชั้นไม่ใช่สิ่งที่เฉินเซี่ยงจะสามารถทะลวงผ่านได้ง่ายๆกระทั่งฟงเคอเอ๋ยยังคิดว่านางต้องใช้เวลานานจึงจะทะลวงม่านพลังได้สำเร็จ พับภาษีปัจจุบันข้าค่อนข้างเร่งรีบแต่มหาข่ายพลังของพวกมันไม่ง่ายดายที่จะทะลวงผ่านเฉินเซี่ยงกล่าวแล้วจึงนำดาบเทพเก้าชั้นฟ้าออกมาผสานอำนาจพลังสถานพิภพระดับรุนแรง หงเฉียนยี่อยู่ในนั้นหากมีเสียงดังเกิดขึ้นมันจะต้องออกมาดูสถานการณ์อย่างแน่นอนกล่าวจบฉินชวงก็ได้กระชับมั่นดาบสุริยหงสบาทครั้นจึงปะทุพลังขั้นรุนแรงก่อนจะฟาดฟันส่งออกปราณดาบเข้ากระแทกม่านพลังอย่างต่อเนื่อง ปราณดาบสุริยหงสบาทระเบิดตัวสร้างความผันผวนไปทั่วม่านพลังแรงระเบิดสั่นสะเทือนเข้าสู่ภายในทำให้ตึกรามบ้านช่องรอบนอกพระราชวังสวรรค์บรรพกาลได้รับผลกระทบ มหาข่ายพลังของพวกมันทรงพลังอย่างยิ่ง ฉินชวงอุทานด้วยความประหลาดใจเมื่อครู่นางใช้อำนาจพลังสถานพิภพเต็มพิกัดแต่ยังไม่อาจทำลายม่านพลังลงสักชั้นอย่างมากที่สุดก็เป็นเพียงการสร้างแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ด้านในเท่านั้น เมื่อมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นผู้คนในเมืองสวรรค์บรรพกาลต่างแตกตื่นพวกมันรู้ดีว่าบุคคลที่กำลังเปิดฉากโจมตีจะต้องมีหลักฐานพลังในระดับสูงและหากพวกมันออกไปเผชิญหน้าก็เห็นทีว่าจะต้องตกตายเป็นแน่แท้ ดังนั้นพวกมันจึงต้องหนีไปตั้งหลักในระยะห่างไกล เป็นใครกันที่กล้าเปิดฉากโจมตีพระราชวังสวรรค์บรรพกาลพวกมันไม่รู้หรือไรว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเชื้อสายตะวันเทพ หรือพวกมันเบื่อหน่ายชีวิตเต็มทีแล้ว ดูเหมือนพวกมันเป็นบุคคลที่ทรงพลังมิฉะนั้นจะไม่สามารถสร้างความปั่นป่วนสู่ภายในเมืองเยี่ยงนี้ต้องบอกเลยว่ามหาข่ายพลังมีความกล้าแกร่งแต่ตอนนี้ภายในยังได้รับผลกระทบอย่างน่าเหลือเชื่อ ข้าได้ยินว่าหงเฉียนยี่เข้าพักในพระราชวังเขาเป็นชายหนุ่มที่ทรงพลังสุดยอดเทพสงครามสถานพิภพระดับกลางสองดวงวิญญาณสงครามสถานพิภพที่ร่ำลือว่ามาจากแม่น้ำวิญญาณชั้นที่สี่ ดูนั่นมีคนออกมาจากพระราชวังแล้วหรือจะเป็นหงเฉียนยี่ที่เจ้าพูดถึง กลุ่มคนที่หลบหนีเข้าสู่ที่มั่นกำลังมองเห็นชายหนุ่มในเกราะรบสีทองออกทะยานมาจากพระราชวังสวรรค์บรรพกาล แน่ละว่ามันคือหงเฉียนยี่ที่ออกมาดูสถานการณ์ด้านนอกม่านพลังทางด้านเฉินเซี่ยงเห็นเช่นนั้นจึงเข้าไปซ่อนตัวไว้ก่อน หลังจากหงเฉียนยี่ปรากฏตัวมันก็พบเห็นฉินชวงทันทีแม้นางจะปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่หงเฉียนยี่สามารถรับรู้ได้ทันทีว่าเป็นนางเนื่องจากมันเคยต่อสู้กับนางแล้วจึงระบุได้จากกลิ่นอายพลังที่รุนแรงของนาง เจ้ายังไม่ตายจริงๆดูเหมือนเจ้ามีความสามารถไม่น้อยที่รอดพ้นหายนะจากทะเลเพลิงโลหิตหงเฉียนยี่กล่าวด้วยท่าทีสงบนิ่งปัจจุบันมันรู้ดีว่าตนเองอ่อนแอกว่าฉินชวงแต่หากเป็นเมื่อก่อนที่มีหลักฐานพลังใกล้เคียงกัน มันจะเปิดฉากโจมตีนางในทันที อย่างไรก็ตามยามนี้มันจำเป็นต้องหยั่งเชิงเอาไว้เพราะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้มั่นใจว่าจะเอาชนะนางได้ อันที่จริงพวกข้าเกือบตายไปแล้วแต่เดาได้ว่าสุนัขอย่างเจ้าจะต้องให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของพวกข้า ฉะนั้นพวกข้าจะยอมตายไม่ได้หากไม่ได้ฆ่าเจ้าเสียก่อน ทันทีใดนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ปรากฏตัวอย่างกระทันหันเขากล่าวด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันไม่อยากเชื่อว่าสุดยอดเทพสงครามสถานพิภพแห่งราชสกุลสวรรค์บรรพกาลจะทำตัวเยี่ยงสุนัขชั้นต่ำถามจริงๆเถอะว่าเจ้าไม่รู้สึกละอายบ้างหรือ เฉินเซี่ยงเพียงเห็นหน้าเฉินเซี่ยงหงเฉียนยี่ก็อยากจะเปิดฉากโจมตีเสียเดี๋ยวนั้นทว่ามันติดอยู่ในเงื่อนไขพันธสัญญาโลหิตที่ห้ามไม่ให้โจมตีเฉินเซี่ยงและสกุลไปเป็นเวลา1 ปี เสี่ยวชวงฆ่ามันเสียข้าไม่อยากลงมือด้วยตนเองเพราะเกรงว่าจะเปื้อนเลือดสุนัขเฉินเซี่ยงหันไปกล่าวกับฉินชวง อย่างไรก็ตามฉินชวงไม่ได้เคลื่อนในทันทีสิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจไม่น้อยเพราะปกติแล้วฉินชวงเป็นหญิงสาวที่มีความเด็ดขาดหากมีเป้าหมายเป็นการกำจัดหงเฉียนยี่เมื่อสบโอกาสนางย่อมไม่มีความลังเลใดๆสมาชิกตระกูลดาบสถานภพอยู่ที่นี่ ฉินชวงกล่าวผ่านกระแสจิตมีไม่ต่ำกว่า2 คนและความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาสมควรเป็นขอบเขตสถานพิภพระดับสูงสุด เฉินเซี่ยงตื่นตัวทันทีแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่อาจสัมผัสถึงอะไรได้เพียงสังเกตเห็นว่าหงเฉียนยี่สงบนิ่งดูไม่สะทกสะท้านต่อการคุกคามของพวกเขา สุนัขเช่นเจ้าไม่เลวทีเดียวเจ้าเลียแข้งขาเสียจนได้รับรางวัลอีกทั้งเจ้านายยังยอมตามลงมาจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าได้จริงๆถ้อยคำของเฉินเซี่ยงทำให้หงเฉียนยี่หน้าแดงด้วยความเดือดดาล ฝากไว้ก่อนเถอะเมื่อใดก็ตามที่พันธสัญญาสิ้นสุดลงเมื่อนั้นเจ้าจะต้องพบกับชะตากรรมอันน่าสังเวชรับรองว่ามันจะเลวร้ายเสียยิ่งกว่าความตายหงเฉียนยี่กัดฟันกล่าว ข้าอาจต้องรอนานเกินไป ขาดคำเฉินเซี่ยงได้ทะลุมิดเข้าถึงแล้วจึงใช้ดาบเทพเก้าชั้นฟ้าพุ่งเสียบหงเฉียนยี่ในฉับพลัน หงเฉียนยี่คาดเดาไว้ล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นมันจึงระเบิดพลังแสงออกจากร่างกายผลักดันร่างของเฉินเซี่ยงสถานกลับก่อนจะอาศัยจังหวะนั้นหลบหนีกลับเข้าสู่ด้านในม่านพลัง ชั่วขณะนั้นเองได้ปรากฏสี่เงาร่างทะยานออกมาจากพระราชวังสวรรค์บรรพกาลและด้วยกลิ่นอายพลังอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าพวกมันคือสมาชิกตระกูลดาบสถานภพ ทั้งสี่เป็นสมาชิกตระกูลดาบสถานภพเจ้าจัดการหนึ่งคนที่เหลือให้เป็นหน้าที่ข้าระวังตัวด้วยฉินชวงกล่าวเร็วปรือแม้พวกมันเป็นขอบเขตสถานพิภพระดับสูงสุดแต่ไม่ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญมากพรสวรรค์สูงเช่นสุดยอดเทพสงครามสถานพิภพดังนั้นฉินชวงจึงคิดว่าการต่อสู้กับสามคนพร้อมกันจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับนาง ทั้งสี่ล้วนเป็นชายวัยกลางคนเพียงพวกมันออกมาก็ตระหนักได้ว่าฉินชวงเป็นบุคคลที่ทรงพลังและไม่ง่ายจะจัดการ ดังนั้นพวกมันจึงไม่กล้าต่อสู้กับนางในรูปแบบตัวต่อตัว เพราะเกรงว่าตนเองอาจเป็นฝ่ายต้องตกตาย แน่ละว่าเฉินเซี่ยงถูกมองข้ามไม่มีพวกมันคนใดคิดว่าเฉินเซี่ยงจะแข็งแกร่งแม้หงเฉียนยี่ได้เน้นย้ำแล้วว่าอย่าประมาทในตัวเฉินเซี่ยงก็ตามที ในยามนี้หนึ่งในสี่สมาชิกตระกูลดาบสถานภพได้พุ่งตรงเข้าหาเฉินเซี่ยงขณะที่เฉินเซี่ยงไม่รู้สึกจริงจังกับการเผชิญหน้าครั้งนี้ หลังจากชายวัยกลางคนเข้ามาใกล้ท่อนแขนของมันได้ยืดยาวออกอย่างน่าประหลาดยิ่งกว่านั้นยังมีความยืดหยุ่นสูงจนดูเหมือนเป็นแส้ยังไงอย่างนั้นและสิ่งที่น่ากลัวก็คือมือของมันกระชับใบมีดสีดำที่มีความคมชัดซึ่งมันเหวี่ยงตวัดเข้าหาเฉินเซี่ยงด้วยความเร็วสูง เฉินเซี่ยงไม่จริงจังในการต่อสู้จึงไม่ทันคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะเปิดฉากโจมตีได้รวดเร็วขนาดนี้แต่ยังดีที่เขาตอบสนองได้รวดเร็ว ทำให้สามารถโบกดาบปัดป้องคมมีดได้ทันท่วงที ไอ้บัดซบนี่ เฉินเซี่ยงกัดฟันครั้นจึงทะลุมิติเข้าประชิดฝ่ายตรงข้าม แต่แล้วมันก็เกิดสิ่งที่เขาไม่คาดฝันเนื่องจากท่อนยืดหยุ่นที่สถานกลับจากการประดับจนดูเหมือนสูญเสียการควบคุมนั้นสามารถหมุนอ้อมเป็นวงกลมก่อนจะเข้าโจมตีจากทางด้านหลังด้วยความเร็วสูง เฉินเซี่ยงหันตัวกลับไปป้องกันก่อนจะพบว่าท่อนแขนของมันได้แตกแขนงออกเป็นหลายสิบโดยที่ทุกท่อนแขนกระชับมีดสีดำครบมือ ใครจะไปคาดคิดกันล่ะว่าฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีด้วยวิธีการนี้มิหนำซ้ำยังเป็นการโจมตีที่รวดเร็วยิ่งเฉินเซี่ยงไม่สามารถปัดป้องทั้งหมดได้ทันเวลาจึงถูกคมมีดเสียบแทงที่หน้าท้องอย่างถนัด เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็พยายามดึงมีดออกจากหน้าท้องแต่แล้วจู่ๆมีดนั้นกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง บรรลัยแล้วมีดเล่มนี้กำลังสร้างพลังระเบิดเคอปิดผนึกใบมีดเร็วเข้า เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นตระหนก ไม่ทันที่เฉินเซี่ยงจะตะโกนสั่งฟงเคอเอ๋อก็รับรู้ได้ก่อนแล้วดังนั้นนางจึงสามารถขับเคลื่อนพลังผนึกประทับได้รวดเร็วและฉับพลัน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ